ไฟล์ภาพความยาว 6 วินาที
เจ๊
ยังดีกว่าไม่มีสตอรี่ให้สร้างสรรค์นะครับ ในทุกๆวัน บรรณาธิการของเราตั้งแต่เฝ้ามองนะครับ เมื่อไหร่ไฟล์ภาพดีๆ สตอรี่จำๆจะบังเกิดนะครับ เมื่อได้พลายโวยวายมาเพียงแค่ 6 วินาที สตอรี่เก่าๆจึงต้องมานะครับ ตัวนี้คือพี่โวยวายนะครับ ให้ดูที่งวงนะครับ อย่าดูที่ท้องนะครับ เราไม่รู้ว่าพี่โวยวายจะคิดอะไรนะครับ แต่ถ้าเข้าไปดูใต้เตียงช้างป่า เราก็รู้ว่าพี่โวยวายของเรา อยู่ท่ามกลางสาวๆนะครับ มีสาวเล็กสาวน้อย คอยให้เลือดได้สูบฉีดนะครับ ดูที่งวงนะครับ ไม่รู้ว่าแค่จะดึงหาง หรือจะง้างอะไรสักอย่างนะครับ ภาพแบบนี้โชคดีที่เป็นภาพของช้างนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพของคนเรา ช่างภาพของเราทำใจไม่ได้แน่นอนนะครับ เมื่อก่อนคิดจะไปถ่ายพรีเวดดิ้ง แต่เห็นเจ้าหญิงมองเจ้าชาย ช่างภาพของเราถ่ายไม่ได้นะครับ หัวใจอ่อนละทวย เห็นใครมีแฟนสวยๆ ก็ไม่เคยคิดจะแย่ง เพียงแค่รอแช่งให้เลิกกันไวๆนะครับ เพราะโบราณเคยกล่าวไว้ว่า คนหล่อมักจะได้แฟนไม่สวย ส่วนคนสวยจะมีแฟนไม่ยั่งยืนนะครับ ถ้าเลิกกันไว การเริ่มต้นใหม่จะเร็วขึ้นนะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นกับใคร มาถ่ายช้างป่าเขาใหญ่กับช่างภาพของเราก็ได้นะครับ สำหรับน้องๆหนูๆที่ดูช่องของเรา เมื่อสักครู่มีคำว่าแช่ง เป็นคำที่ไม่ดีนะครับ ถ้าย้อนไปดูคลิปอีกที ให้ข้ามประโยคนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนผู้หญิงคนไหนที่บอกว่า อยู่คนเดียวและสบายใจ ผลงานวิจัยบอกว่ามากกว่า 90% นะครับ เป็นคำปลอบใจตัวเอง เมื่อมีการอ้างการวิจัย ไม่ต้องถามว่าสถาบันไหนเป็นคนทำนะครับ เพราะโลกยุคใหม่ ไม่มีอะไรที่เชื่อถือได้นะครับ ขอให้ฟังหูไว้หู ดูช้างด้วยความบันเทิง มารื่นเริงกับพี่ตัวนี้นะครับ พี่พลายโวยวาย เมื่อก่อนนี้ ก็ต้องเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ มีข่าวว่าถูกรถชน แล้วก็หายไปสักพักใหญ่ หลายๆคนก็ต้องถามหา สุดท้ายพี่โวยวายของเราก็ออกมา มาพร้อมกับน้าบุษบา ในวันที่น้องเวหาอยู่ในท้องของพังแม่ด้วน และก็ตอนนั้นพังแม่ด้วน แยกตัวออกไป เพื่อกำเนิดลูกช้างป่าเขาใหญ่ตัวใหม่นะครับ วันเวลาที่เราถ่ายวีดีโอนี้ พี่โวยวายอยู่กับภูผานะครับ เดี๋ยวสักพักเราจะให้ดูภูผานะครับ เดินออกมานี่คือพี่พลายโวยวาย อายุอานามก็น่าจะจบมหาลัยได้แล้วนะครับวัยนี้ แต่บางทีก็ไม่แน่นะครับ เราเรียนพร้อมเพื่อนแท้ๆ แต่ดันไปจบพร้อมแพทย์นะครับ เรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องว่ากัน ความสั้นยาวของเซลล์สมอง ก็ต้องแตกต่างกันไป ถ้าในชั้นได้เกรด4ทั้งห้อง ได้ทุกวิชา เขาก็จะเรียกกันว่ามาตรฐานทางวิชาการต่ำนะครับ เมื่อพี่โวยวายน่าจะจบมหาลัยได้แล้ว ก็ชัดเจนว่า ก็เป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่าพร้อมที่จะมีครอบครัวนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หรือจะอ่านหนังสือสอบภาคก รอสอบเข้ารับราชการ ถ้าผลงานดีก็ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีนะครับ เราไม่แน่ใจว่าพลายโวยวายมีการตกมันหรือยังนะครับ เจอกันก็หลายครั้งหลายหน หน้ายังใสๆ ยังไม่มีอะไรให้เห็นว่าตกมันนะครับ ตามข้อมูลของช้าง เขาว่าอายุอานามหลัง 20 ปีขึ้นไป ก็น่าจะมีการตกมันได้แล้วนะครับ โวยวายของเราไม่รู้ว่าอายุอานามจะประมาณไหน เราก็ให้ช่วงเรียนมหาลัยหรือตอนจบนี้นะครับ เป็นตัวตั้ง ถ้าเทียบเป็นคนเราก็น่าจะสัก 20 บวกนะครับ ส่วนตัวทางขวามือนี้นะครับ ที่งาทางๆตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเรียนถึงมัธยมต้นนะครับ ตัวนี้คือภูผา ในวันที่แม่ด้วนยังไม่มีน้องไปหานะครับ ในวันนั้น แม่ด้วนแยกตัวออกไป ก็ให้ภูผาอยู่กับโขลงต่อ รอรับแม่กับน้องนะครับ ช่วงที่เราถ่ายวิดีโอชุดนี้ ก็เป็นช่วงที่ฮือฮา หลายเพจหลายช่อง ก็ต้องเรียกว่าภูผาตามหาแม่นะครับ
ตัวนี้คือภูผา
จู่ๆแม่ด้วนก็หายไป จู่ๆแม่ใหญ่ของเราก็เดินเพียงลำพัง พวกเราก็ไม่รู้พฤติกรรมช้างป่า ต่างวิพากษ์วิจารณ์ กันต่างๆนานา จนกระทั่งน้องไปหาเกิดนะครับ ถึงรู้ว่าแม่ด้วนของเรา แยกตัวออกมาเพื่อไปคลอดน้องไปหา นี่ครับดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ภูผาออกมาเดินบนถนน พี่โวยวายของเราทางซ้ายมือนะครับ ก็มาปลอบใจ แสดงบทบาทเป็นพี่ใหญ่ ที่คอยดูแลน้องๆ ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูแลกันไป เพื่อให้ผ่านพ้น ช่วงเวลาอันแสนยากลำบาก ดูขนาดตัวภูผากับพี่พายโวยวาย ก็ไม่ใหญ่มากกว่ากันเท่าไหร่นักนะครับ หรือว่าโวยวายยังไม่ได้เรียนมหาลัย เรียนแค่ไฮสคูลในต่างประเทศ เกรดอาหารก็จะดี ทำให้อ้วนพีผิดปกติก็เป็นไปได้นะครับ ข้อมูลหลายๆอย่างที่เราบรรยาย เราได้จากสิ่งที่เราเห็นเท่านั้นนะครับ ดูเทียบขนาดตัวนะครับ แต่ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ก็อย่างว่า ความรู้เกี่ยวกับช้างป่าเรามีน้อยนิดนะครับ เราทำคลิปวีดีโอชุดนี้ ความยาวเกือบจะ15 นาทีนะครับ ถ้าเราบรรยายทุกเรื่อง บางทีอาจจะเข้ารกเข้าพงนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูและฟังเสียงต้นฉบับ นี่คือพี่โวยวาย ถึงจะไม่เอะอะ แต่ก็โวยวายนะครับ
มันมาแล้ว ไอ้โวยวายเนี่ย หางยาวเลย ใช่โวยวายไหม
ใช่ ตัวนี้คือโวยวาย บัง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 
ด้วนไหม ไม่ด้วนหวาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่ด้วน เห็นไหมหางยังยาว อันนี้หางแม่สั้น แม่สั้นที่เราเคยเจอ พี่หนงลงทางไหน
ปากช่องครับ
จะได้ไม่มีเคลื่อนกลับ ดีห้าของเขาดีจริงๆ ไปเถอะพี่